และนี่แหละครับที่เรียกว่า Mac Studio นะครับ Mac Studio นี่ก็คือเอา M1 Max 2 ตัวเนี่ยนะมาต่อกันก็คือเหมือน M1 Max คูณ 2 นั่นเลยนะครับ เรียกว่า M1 Ultra นะครับ ทุกอย่างก็เร็วที่สุดเลยตอนนี้นะฮะ มี 20 core ผมโคตรอยากได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มี Thunderbolt 4 ถึง 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีช่องอื่นเต็มไปหมดนะครับ HDMI มี SD card ข้างหน้าด้วยนะฮะ จอตัวใหม่ของเขานะครับ 5K 27 นิ้วนะครับ มีกล้องในตัวนะครับ มี Center Stage นะครับ เหมือน iPad นะครับ กล้องหมุนตามเราได้นะครับ แล้วก็ยังมีลำโพงถึง 6 ตัวนะครับ ลำโพงอันนี้นะฮะก็ถือว่าดีมาก มี Spatial Audio ด้วยนี่คือหน้าตาที่มาเป็นคู่แบบนี้เลยครับ สวยมากเลย และนี่แหละครับ Ipad Air ที่หลาย ๆ คนรอคอยนะครับ ก็มาแล้วครับกับชิป M1 นะฮะ คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าเป็น M1 ข้างในนะครับ ถือว่าเร็วแน่นอน กล้องหน้านี่นะครับไฮไลท์ของเขาเลย 12 ล้านพิกเซลนะครับ มี Center Stage นะครับทำอะไรก็เนี่ยกล้องก็หมุนตามอะไรได้นะครับ ก็ใช้กับ Apple Pencil 2 ได้นะครับ ดีมากเลย Magic Keyboard ก็ support นะครับ เอ๊ะคุ้มดีหลายสีด้วย น่ารักดี อันต่อไปเลย iPhone ก็เปิดตัวนะครับ มีสีเขียวนะ ก็เป็นสีใหม่นะครับ แต่ไม่มี 13 Pro Max นะ เห็นไหม13 Pro กับ 13 เฉยๆนะครับ ก็ถือว่าสวยดี ทำให้คนที่ลังเลอยู่ก็อาจจะสนใจนะครับ และตัวที่คนสนใจมากๆ คือเจ้าตัว SE นะครับ ตัว iPhone Special Edition นี่แหละครับ เห็นไหมฮะ ยังเป็นสแกนนิ้วเหมือนเดิมนะครับ ใช้ A15 Bionic Chip นะฮะ แล้วก็มี 5G ครับ แต่ที่ผมชอบและตื่นเต้นก็คือ M1 Ultra เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรียกว่าสุดยอดคอมพิวเตอร์น่าจะเร็วที่สุดในโลกตัวหนึ่งเลยนะครับ เร็วที่สุดจริงๆ คุณทำงานกราฟิกงาน 3D ต่างๆ เนี่ย มันคือที่สุดจริงๆครับของคอมพิวเตอร์นะครับ มันแรงขนาดคุณสามารถเปิดคลิป 8K นะครับ ProRes 422 ได้ถึง 18 ตัวพร้อมกันเลยอ่ะ สุดยอดมากคุณทำ 3D ต่างๆนะครับ มันจะไม่มีสะดุด มันจะ flow มันจะลื่นหมดเลยนะครับ นี่หลาย ๆ อาชีพเข้ามาให้ดูนะครับว่ามันคือสวรรค์มากนะครับ แต่มันราคาก็ต้องแบบนรกมากนั่นเช่นกันนะครับ มันไม่ถูกแน่นอน เขาก็target กลุ่มที่คนที่เป็นมืออาชีพ professional ในการสร้างสรรค์ผลงานต่าง ๆ นะครับ นี่แหละครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับ ผมอัปเดตให้ดูภายใน 2 นาที ขอบคุณครับ